สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งค่ะ วันนี้ว่าจะพามาดูดอกลูปินนะคะ ภาษาไอซ์แลนด์เขาเรียกว่าลูปิน่า ที่เมืองไทยคงจะไม่ค่อยมีนะคะ แต่ว่าก็ไม่เคยเห็นนะคะที่เมืองไทย เพิ่งมาเห็นที่นี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นสีม่วงนะคะ สวยงาม ตรงนี้จะเป็นทุ่งกว้างเลยนะคะ ใหญ่มาก สุดลูกหูลูกตานะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำค่ะ นี่วันนี้อากาศดีมากนะคะ ไอซ์แลนด์ก็จะสวยงามอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอากาศดีๆ บรรยากาศเลิศนะคะ วิวหลักร้อยล้านนะคะ แต่ว่าอยู่บนเขานะคะ ถ้าเราเดินขึ้นมานี่ก็นู่นนะคะ ทางเดินอยู่ตรงน้ำนะคะ เดินลงมาจากนู่นเลยค่ะ ตรงน้ำแล้วก็เดินขึ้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 นมานะคะ นี่ค่ะ เดินออกกำลังกายรอบๆนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวว่าก็จะลงไปทางนู้น นี่ค่ะ มันมีทางให้เราเดินชมอ่างเก็บน้ำนะคะ แล้วขึ้นมาบนเขานี่ก็จะเป็นลูปินลูปินทั้งหมดเลยนะคะ นี่ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อยู่บนเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ดูค่ะ ดูใกล้ๆ ลูปินสีม่วงนะคะ สีเหลืองเป็นฟันสิงโต คนไทยก็เก็บไปกินนะคะ เขาบอกว่ารสชาติมันเหมือนขี้เหล็กเอาไว้แกงได้ แล้วก็ใบมันเอาไปต้มน้ำชานะคะ ดอกมันเขาก็ทำเป็นเหมือนแบบตากแห้งเหมือนดอกเก๊กฮวยทำน้ำชาได้ค่ะ ไอ้ว่าก็ยังไม่เคยกินนะคะ แต่มีคนไทยกินแล้วเขาบอกว่ารสชาติมันเหมือนใบขี้เหล็ก นี่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องไอซ์แลนด์ดินแดนน้ำแข็งค่ะ คลิปนี้ว่าต้องฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวว่าจะไปเดินต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอสวยๆ แล้วจะมาถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ว่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย